ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สโลวาเกียในชนบทนะคะทุกคน วันนี้พวกเราก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อยู่บ้านนะคะทุกคน กะว่าจะมาอัปเดตสวนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็อัปเดตสวนหลังบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน มาเปิดประตูค่ะ เข้าสวนบ่อยนะ เปิดประตูได้แล้วนะ มาค่ะ เรามาดูสวน คุณย่านะคะ ตอนแรกกะว่าจะให้ดอกกุหลาบมันบานเต็มต้นก่อนนะคะ ทุกคนแล้วค่อยเอามาลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะ แต่ตอนนี้ก็บานเยอะแล้วแหละ ดูสิสวยมากเลยอะ่ะ คือดอกนางจะใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ทุกคน สีแดงทั้งต้นเลยนะทุกคนสวยมากไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูพริกที่คุณผู้ชายปลูกไว้นะคะ วาสนาพริกนะ คุณผู้ชายทำกระบะปลูกพริกให้ ดูสิ อย่างดีเลยนะ ทำมุงทำหลังคาไว้ให้ เดี๋ยวเปิดก่อนนะทุกคนแต่คะน้าเรานะ คะน้าลูกเมียน้อยนะคะทุกคน กระบะก็ไม่ได้ทำ นี่นะคะทุกคน พวกนางก็เริ่ม เริ่มโตแล้วนะคะ หลังจากที่ย้ายนางออกจากกระถางมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ โอเค พวกนางรอดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะทุกคนเราจะพามาดูห้องใต้ดินนะคะ ที่ที่ใช้ฟักไข่น้องนะคะ นี่นะ ก่อนก่อนหน้านี้นะคะ จะใช้ใช้ความร้อนนะคะ ทุกคนฟักไข่น้องนะคะ ตอนนี้เหมือน ไข่ฟักหมดแล้วนะคะ ทุกคน ได้ได้ลูกไก่ประมาณเกือบสิบตัวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เอลิกดูลูกไก่สิลูกฮะ
Oj. Jej.
มาค่ะทุกคน เราพามาดูลูกไก่ อันนี้นะคะจะเป็นลูกไก่ที่ฟักออกจาก ใช้ความร้อนฟักไข่นะคะทุกคน พวกนางมีอายุประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะคะ แต่ว่านางตัวโตมากนะคะ มันมีอยู่ตัวหนึ่งเมื่อ สองสาม วันก่อนนะคะ มันจมน้ำตาย อีตัวเหลืองๆเหมือน เหมือนจะไม่รอดนะ เหมือนเป็นอะไรสักอย่างนะทุกคนดูสิลูกดกอยู่นะคะ เห็นไหมอันนี้ อันนี้ก็เริ่มสุกแล้ว ยังเป็นลูกเขียวๆอยู่ กินสตรอเบอรี่ไหมคะ เอาไหมคะ โอเค เดี๋ยวมาม่าไปล้างก่อน เดี๋ยวล้างก่อนนะ ไหนชิมสิคะ ชิมสิ ฮัลโหล ชิมก่อน ไหนลองชิมสิ มาแอบดูนกฟักไข่นะคะทุกคน มองไกลๆเหมือนหัวงูเลยนะคะทุกคน แต่มันเป็นหัวนกนะ นางกำลังฟักไข่อยู่ นางทำรังได้แบบเร็วมากนะทุกคน เดือนที่แล้วรังนางยังเล็กๆอยู่เลยนะ ตอนนี้รังนางใหญ่แล้วนะ มาแอบดูนางกกไข่ น่าเอ็นดูนะเธอ จริงๆเราก็ย้ายออกมาจากกระถางประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้พวกนางก็เริ่ม เริ่มที่จะยืนยืนได้แล้วนะคะ ตอนแรกมัน มันล้มนะคะ ตอนแรกมันล้มมากกว่านี้นะ ดูทรงจะไม่รอดนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหม ลองปลูกเล่นๆไปก่อนนะคะทุกคน ถ้ามันโอเคนะคะ ก็จะทำแปลงผักกับกระบะให้มันดีกว่านี้นะคะทุกคน ผักชีนะคะ ผักชีของเราออกมาสองต้นนะคะทุกคน อันนี้ต้นทานตะวันนะคะ พี่ชายแฟนจะปลูกเอาไว้ให้ให้นกนะคะทุกคน แต่ก่อนนางจะปลูกเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้แดดดีมากนะคะ รู้สึกว่าร่างกายได้รับแดดนะคะทุกคน รู้สึกว่าร่างกายผ่อนคลายมากนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนหลังบ้านนะคะ เมื่อวานฝนตกนะคะทุกคน ดินนี้ก็จะชุ่มฉ่ำหน่อยนะ มาดูว่าผลไม้ที่ ที่เราลงคลิปไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ พวกนางอ่าโตกันขนาดไหนแล้วนะคะทุกคน ไปดูกันค่ะ นี่ไงทุกคน อันนี้ก็จะเป็นที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ มันมีต้นทานตะวันอยู่ตรงนั้นหนึ่งต้นนะ อันนี้ต้นที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต้นนะคะ พวกนางกำลังเริ่มโตนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันต้นทานตะวันนั่นนี่ เมล็ดมันคงจะแบบอยู่ไปทั่วนะทุกคน ดูสิ อันนี้แมงอะไร เฮ้ยสาวเธอคือน่ากลัวแท้ อันนี้จะเป็นลูกราสเบอร์รี่นะคะทุกคน พวกนางกำลังออกลูกตุมๆนะคะ สูงๆนี้ต้นลูกพรุนนะคะทุกคน จริงๆอ่ะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าลูกดิบของลูกพรุนนะคะ มันสามารถเอามากินดิบได้นะคะทุกคน เราอยากลองจังเลยอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะหาวิธีขึ้นไปเก็บลูกพรุนก่อน ลูกพรุนก่อนนะคะทุกคน ดูอะไร นี่ไง อือหือ ลูกดกมากแครนเบอรี่ อืม อืม นี่ขนาดลูกยังไม่สุกนะคะทุกคน รสชาติจะเป็นเปรี้ยว เปรี้ยวออกฝาดนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่เปรี้ยวโดดนะ เพราะนางยังไม่เต็มที่นะทุกคน อืม สีเขียวน่ากิน นี่ไงลูกแดงของนาง ลูกแดงนางทุกคนเดี๋ยวชิมก่อน อืม ลูกแดง เปลือกนางจะนุ่มๆนะทุกคน คล้ายๆองุ่นนะเปลือกนางแล้วก็ ความเปรี้ยวกับความหอมนางก็จะลงตัวไม่ได้เปรี้ยวโดดนะคะทุกคน อร่อยนะ ต้นแอปเปิลนะทุกคน ต้นแอปเปิล นู่นนะ ความสูงของนางก็สูงอยู่นะ นางเลยไปบ้านเพื่อนข้างบ้านแล้วนะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นรังนกไหมทุกคน คุณผู้ชายทำ ทำกล่อง รังนกให้นกมาอยู่นะทุกคน แอปเปิลลูกเขียวๆ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูลูกนะ อันนี้ก็ต้นแครนเบอรี่นะคะทุกคน พวกนางเริ่มสุกแล้วนะคะ โอ้ เก็บก่อน เราชอบ แอบมา เก็บมะยมกินนะทุกคน นี่นะ ลูกดิบๆของนางก็จะเป็นแบบ ฝาดนำเปรี้ยวตามนะคะทุกคนแต่ยังไม่เปรี้ยวมาก อืม อืมลูกนี้นางกำลังได้ที่ทุกคน ลูกนี้กำลังได้ที่นะ เนี่ยเปรี้ยวฉ่ำเลยเดี๋ยวกินลูกนี้ให้ดูทุกคน อืม อืม เปรี้ยวฉ่ำ เปรี้ยวฉ่ำเปรี้ยวฉ่ำอร่อย เดี๋ยวจะได้ทำ น้ำจิ้มพริกเกลือพริกปลาร้ามากิน งั้นกินลูกสดๆไปก่อน อืม มาดูต้นนี้ทุกคน เราก็เพิ่งรู้ว่า มันมีสองต้นต้นหนึ่งก็คือเป็นลูกแบบ ลูกเกลี้ยงนะคะทุกคน อีกต้นหนึ่งจะเป็นแบบเนี่ยมีขนเห็นไหมมันจะเป็นขน แต่รสชาติก็เหมือนกันนะทุกคน อุ้ยต้นนางล้มแล้วอ่ะลูกนางดกไง แล้วบวกกับฝนตกลมพัดด้วยไงดูสิ ต้นนางล้มนะทุกคนเห็นไหม อืม อ๋อดูสิ ทุกคน ได้มาแล้ว เก็บมาแค่พอชิมนะทุกคน กะว่าขึ้นแล้วจะไม่มีคนเห็นนะทุกคน มีเพื่อนข้างบ้านนะคะ เดินมาพอดีนะคะทุกคน โอเคนะ ได้ลูกพรุนมาแล้วนะทุกคน อืม กลิ่นนางเป็นกลิ่นแบบ เหมือนกลิ่นผลไม้ทั่วไปนะทุกคน กลิ่นกรอบแล้วก็ฝาด เปรี้ยวหน่อยๆ คุณปู่บอกว่ามันกินไม่ได้นะคะ ก็กินได้นะ แต่คุณปู่อาจจะไม่เคยกินไง คุณปู่บอกว่ากินไม่ได้ แต่ลูกนางยังอ่อนอยู่นะ ถ้าลูกแก่นางคงจะอร่อยกว่านี้นะทุกคน ค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็พาน้องนอนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สะใภ้สโลวาเกียในชนบทด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย